สวัสดีค่ะเดียที่ปรึกษาการขายจากนิสสัน ช.เอราวัณนะคะวันนี้พบกับเดียอีกแล้วนะคะเดียจะมาบอกโปรข้าราชการให้กับเพื่อนๆนะคะวันนี้โปรข้าราชการวันนี้เดียจัดดอกเบี้ยตัว Almera MY 22 ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นตัว VL สีขาวราคา 649,000 บาทบอกโปรข้าราชการวันนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.49 แต่ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆเดียมีส่วนลดเงินสดให้กับลูกค้าที่สนใจที่ซื้อกับเดีย ภายในเดือนนี้อีก 10,000 บาทค่ะ ไปค่ะไปดูรถกันค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆไปชมรถตัวจริงกันแล้วสวยไหมคะ อย่าลืมนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเดียได้เลยเดี๋ยวเดียจะทิ้ง Line ID และเบอร์โทรศัพท์เดียยินดีให้คำปรึกษาทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นนิสสันรุ่นไหน แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ